ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับเซียงแซ้ง Channel นะครับวันนี้ผมมาเที่ยวที่ภาคเหนือนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับมาเที่ยวที่ ภูชี้ฟ้านะครับ มาตอนนี้ก็ มาถึงแล้วก็เดินขึ้นมาเลยนะครับมาชมบรรยากาศสวยๆหมอกก็เยอะแล้วก็ จะมาชมบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆนะครับจะสวยเป็นยังไงก็ไป ขึ้นไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินขึ้นไปนะครับ
Okay.
ดูครับ เดี๋ยวลองขึ้นไป ชมข้างบนไปพร้อมกันนะครับว่าข้างบนจะมีคนเยอะไหมนะครับมาชมบรรยากาศ ที่ภูชี้ฟ้านะครับ ครับผมก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับคนก็มาเที่ยวกันเยอะเลยครับ บรรยากาศครับ หลวงพี่ก็มาเที่ยวกันเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ บรรยากาศข้างหลังครับ เราไปดูที่ วิว ตอนนี้ก็ยังเช้าๆอยู่นะครับพระอาทิตย์ก็ยัง ยังไม่ขึ้นอยู่ครับ ต้องรอพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้นั่งรอมาสักพักแล้วครับ รอพระอาทิตย์ขึ้นสงสัยน่าจะไม่ขึ้นยิ่งรอยิ่งหมอกยิ่งเยอะครับ เย็นหนาว ครับแล้วก็จะลงไปข้างล่างกันนะครับ จะไป เที่ยวที่ อื่นบ้าง รอจนคนกลับหมดแล้วครับไม่มีใคร ครับลงไปข้างล่างกันครับมาถึงข้างล่างเลยนะครับตอนนี้ก็จะมาหาที่พักก็ตอนนี้ผมก็จะมาพักที่แคมป์นะครับ ภูทอง แคมป์นะครับนี่ก็ด้านหลังก็จะเป็นแคมป์ครับข้างบนนะครับ ก็จะเป็นแคมป์ที่พักครับที่ใครมาเที่ยวที่ภูชี้ฟ้ามีที่พักก็ ก็อันนี้ก็นี่คือเป็นที่พักนะครับแล้วก็จะเดินไปดูข้างล่างกันเลยครับ ครับเดินไปเลยครับ ตอนนี้ก็จะมีฝนตกโปรยปลายเล็กน้อยนะครับ นี่ก็จะเป็น แคมป์นะครับ ครับแล้วก็จะมีที่พัก ครับแล้วก็เดินมา ดูเลยครับ เนี่ยดอกไม้บรรยากาศก็ สวยเลยนะครับ แล้วผมจะพา ขึ้นไปดูที่พักครับว่าจะเป็นยังไงก็ขึ้นไปดูกันเลยครับ ครับนี่ก็จะเป็นแคมป์นะครับอันนี้คือที่คือที่พักนะครับอันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับจะมีสองห้องน้ำครับแต่ว่าเราจะขึ้นไปดู แคมป์ก่อนนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนนี่คือเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับดูตรงนั้นครับ ตรงนั้นก็จะมีวัดด้วยนะครับนะครับดูบรรยากาศครับ ฝนตกเพิ่งเสร็จนะครับ มาดูข้างใน แคมป์กันเลยครับในเต็นท์กันเลยครับจะเป็นยังไง นะครับ นะครับเปิดเปิดยากนิดหน่อย ครับครับข้างในครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปข้างในนะครับ ครับข้างในก็ จะเป็นจะมีเตียงนอนสองที่นอนนะครับแล้วก็จะมี ถังขยะ แล้วก็มีน้ำมีผ้าเช็ดชู่แล้วก็ผ้า ผ้าขนหนูครับผ้าผ้าอาบน้ำนะครับ มาประมาณสี่คนก็นอนได้ครับจะมี อะไรมีปลั๊กไฟมีปลั๊กอะไรให้ด้วยครับนี่คือบรรยากาศข้างในครับแล้วก็ออกไปดูข้างนอกกันนะครับ บรรยากาศแล้วก็เราตื่นขึ้นมาเราจะเห็นจะเห็นวิว ทะเลหมอกตอนเช้านะครับแต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตครับ ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ครับครับแล้วต่อไปแล้วก็เข้าไปดูใน ห้องน้ำกันนะครับ ครับห้องน้ำนะครับ โอ้สวยงามเลยครับห้องน้ำครับ ครับจะมีที่ อ่างล้างหน้าแล้วก็จะมี ชักโครกมีที่นะครับ ที่เยี่ยวด้วยนะครับโถเยี่ยวแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีพิเศษเนาะจะมีที่เคียงเครื่องครับทำน้ำอุ่นด้วยด้วยนะครับ ครับ ก็ผมก็ ครับบรรยากาศก็สวยเลยครับ ผมก็ลืมลืม นะครับผมขออนุญาตปิดแป๊บนึงครับ ครับเราเดินมาพูดตรงนี้กันเลยครับ นี่คือชมบรรยากาศนะครับตรงนี้ก็จะมีให้ เก้าอี้ครับให้ที่นั่งชิลด้วยครับผมก็ลืมบอกครับ ก็ แคมป์นี้หรือว่าเต็นท์นี่ก็มาเช่าก็คืนละพันห้าครับเขาจะมีบริการมีข้าวต้มตอนเช้าด้วยครับแล้วก็จะมีกาแฟมีโอวัลติน ให้ กินด้วยนะครับ บรรยากาศดูบรรยากาศรอบๆรอบๆครับ ฝนตกเพิ่งเสร็จนะครับ ครับเราเราก็ ไปภูชี้ฟ้ามาครับครับเห็นไหมเสียครับ <laughs> เพิ่งซื้อซื้อใส่ครับยังยังไม่ได้ซักครับซื้อแล้วก็ใส่เลยนะครับไป ภูชี้ฟ้ามาตอนเช้าก็ รอพระอาทิตย์ขึ้นก็หมอกก็เยอะนะครับไม่ได้ขึ้นก็ พรุ่งนี้ก็เราจะไปอีกรอบหนึ่งนะครับจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นไม่รู้ว่า จะได้เห็นหรือเปล่าครับแล้วก็ รอ รอดูดูไปก่อนว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็จะ ได้ที่พักแล้วก็ผมก็จะเอาของเข้ามาเก็บแล้วก็จะพักแล้วก็พักผ่อนครับพรุ่งนี้ก็ ค่อยเจอกันอีกหนึ่งรอบครับทุกคนวันนี้ผมก็ ตื่นเช้ามาแล้วก็ทำอะไรเสร็จแล้วก็ขึ้นมาที่ ภูชี้ฟ้าแล้วนะครับ ลมแรงมากเลยขออภัยนะครับถ้าลมแรงครับ ผมนะครับบรรยากาศ โคตรดีครับวันนี้ครับฝนก็หยุดตก ครับดูข้างหลังครับ ทะเลหมอกครับอยู่ตรงนั้นครับ บรรยากาศวิวโคตรสวยเลยครับ ทางคนข้างหลังครับ สวยงามเลยครับ ครับเราก็จะขึ้นไป ข้างบนนู้นครับจะไปดู พระอาทิตย์กันครับขึ้นไปเลยครับ ครับผมก็ได้ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ วิวก็บรรยากาศก็สวยเลยนะครับดูครับ มันจะเป็นพระอาทิตย์นะครับ ครับแล้วก็ตัดไปชมบรรยากาศสวยๆจาก ภูชี้ฟ้ากันเลยครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วครับ ใครมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวดูครับอยู่ที่ภูชี้ฟ้าครับจังหวัดเชียงรายนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องเซียงแซ้งด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับกราบสวัสดีครับ